ดีครับ ผมเป็นตัวแทนของร้านพัทยา 2U วันนี้ทางร้านพัทยา 2U จะมีการแจกรางวัลเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับลูกค้าที่มาซ่อมเครื่องที่ร้านโดยจ่ายตั้งแต่ 300 บาทขึ้นไป โดยเราจะจับรางวัลกันทุกเดือนเดือนละ 1 เครื่อง แต่เดือนนี้พิเศษกว่าเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากเราจะจับพร้อมกัน 2 เครื่อง เพราะว่าเดือนที่แล้วนั้นทางร้านเราได้มีการย้ายร้านจากชั้น 3 ตึกคอมพัทยา มาอยู่ที่ลานจอดรถของตึกคอมพัทยาครับ ก็เลยมีการยกยอดมาจับพร้อมกัน 2 เครื่องในเดือนนี้ และวันนี้ผมจะมารีวิวสเปคโน้ตบุ๊กที่จะนำมาใช้เป็นรางวัลในการจับฉลากครั้งนี้ ทั้ง 2 เครื่อง ซึ่งทั้ง 2 เครื่องนั้นเป็นรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันครับ โน้ตบุ๊กที่ใช้ในการจับฉลากครั้งนี้คือ Toshiba Satellite C40 CPU Pentium Dual Core RAM 2 GB Hard Disk 500 GB พร้อมพอร์ต HDMI ครับ ติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ Facebook พัทยา 2U และสำหรับท่านที่โชคดีได้รับรางวัลทางร้านเราจะติดต่อกลับไปให้มารับของรางวัลในทันที อย่าลืมนะครับ คิดถึงคอมพิวเตอร์ คิดถึงพัทยา 2U ขอบ